<laughs> กูตกใจ ตกใจเพื่อนโอเคตัวอะไรวะ อ๋อ Doctor มา ปรับ ultra Doctor มา Doctor อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่ อยู่พี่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  Doctor Doctor อยู่กับพี่ พี่ลากเข้าปั๊มแก๊สนะ
โอเค
มีคนอยู่ปั๊มแก๊สด้วยแต่กูก็ต้องลากเข้าอ่ะอืม อ้าวเหยียบร้อยกูแตก ใครแอบตู้อยู่วะตัวผู้หญิงอ๋อไม่ใช่มึง เอ้ย ก็ว่าอยู่ตรงไหนอะระหว่างตรงซากรถซากรถกับด้านขวาของปั๊มแก๊ส
ตัวอยู่ไหนเนี่ย อ่าแล้วเมื่อกี้
อ๋อเอ็งอยู่ซากรถใช่ปะ
โทรไปไม่ได้ยินเหรอ
เอ้ยไปหาไปหามึงอะกล้วยไปหามึงกล้วยไปหาไปหา มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
โอเคพี่
ไม้พับไปแผ่นหนึ่งอะไม่รู้แผ่นไหนจำไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่พับดิกูพับเหรอไม่ได้พับแตกแตกใช่แตก
นั่นแหละ เขาเลยงงว่าตัวว่าตัวไม่ได้ยินเหรอ
อยู่กับพี่นะ กล้วยอย่าเพิ่งซ้ำเครื่องเดิมเออ
โอเค
ลากออกมาก่อน ลากมาแล้วลากมาแล้ว พี่ลากเข้าบ้านเล็ก เออปั่นปั่นต่อได้ปั่นต่อได้ปั่นต่อได้
มันเอาใส่เซตคุมเครื่องมา แต่มันไม่เอาหัวใจมา
ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อปั่นได้ปั่นได้ ลากลากมาไกลมากปั่นต่อได้
เล่น Doctor ห้ามงกไม้พี่งกไม้นี่พลาด พูดได้คำเดียวเพราะว่า
ผีใกล้แล้วว่ะ ไม้ไม่ทันว่ะทันไหม แตกว่ะ แตกแล้วแตกแล้วแทงหลังยังอยู่แทงหลังก็อยู่ แทงหลังยังอยู่รีบอุ้มดิเพื่อนรีบอุ้มรีบอุ้มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เออ สวย
แล้วตัวนี้ตัวออกมาออกมานานยังเนี่ย
ตัวไหน
เปล่าพี่
อยู่พี่อยู่พี่ พี่จะรูนละรูนอยู่แมทเทพบ้านเล็ก แต่ยังถอนไม่ได้ยังถอนไม่ได้
รุ่นอะไร
รู้ไม่รู้รูนอยู่อะไร ไม่ทันวะแตก
ไม่ใช่รุ่น
แตกแตกไม่ทันไม่ทัน สกายเปลี่ยนชื่อทำไมวะ สวัสดีสกายไว้นะ นั่นแสดงว่าพี่สามารถแทงหลังได้อีกรอบจะถ้าพี่ไม่ฮิวไม่ปั่นอ่ะมาเดี๋ยวมายกด้วย เพราะว่าพี่ไม่ได้ฮิวไม่ได้ปั่นเลยจะไปไปหาสองคนนะ
ผมมีคนเดียว
เจอสองคน
คุมโซน
เจอเนี่ย เจอใครวะไม่สักสักคนน่ะสองคนนั้นสักคนหนึ่งไม่รู้เจอใคร อ่าเสร็จสวย มีแทงหลังเหรอยกได้เลย เจอเจอยกเลยยกเลยยกเลยยังไม่ทันยกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแทงหลัง ต้องมีวอลโล่ก็ได้เดี๋ยวบังให้บังให้บังให้ไปไปมีมีลูกเองมีลูกเองไหนแทงแล้วบอกแทงหลังใช้ได้ไง
ได้ไหม
ไม่ได้ พี่แตกอะไม่ได้
แล้วทำไมตอนผมเล่นมันแทงสองรอบเลยวะ
นี่ไงไม่ได้ตายแล้ว
หรือว่าต้องลุกก่อน
เล่นเกมเฟสสกาย
เพราะระบบแทงหลังอะปรับมาใหม่
ตอนนี้พับจี Mobile พี่ คิว เอส สองจุดแปดแล้วนะ เพียงแต่เล่นแบบไม่ stream เฉยๆแล้วก็เล่นในมือถือด้วยไม่ไม่เล่นในคอมเล่นมือถือ ไปฝึกตัวเองมาสามารถเล่นได้ทุกปืนทุกอย่างแล้ว เอ ดับ ตรงนี้ช่วงช่วงนี้ชอบ เอ ดับเบิลยู ไว้นะอืมชอบ เอ ดับเบิลยู ผีเป็นคนจีนว่ะ ใช่นะเชานี่มา
อ้าวหลุมอยู่นี่
ไม่ถ้าผีไม่มีโนวันน่าจะรอดสองคนเว้ย
มีอยู่แล้ว Doctor ต้องมี
นะพี่ไม่ใส่
ถ้า Doctor ไม่มีไม่ได้
พี่ไม่ใส่ พี่ใส่อะเนี่ยตาช่างคุ้มคุ้มกว่าเว้ยเวลาคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยคุ้มกว่า
ตอนนั้นผมดู
เพราะว่าใส่โนวันทีไรไม่เคยได้ใช้โนวันสักทีมันถอนหมดเลยหมดแมปอะ
ยังดู
เพื่อนอ่าไอตัวผู้หญิงอะมีสตันตู้นะมีสตันตู้ ส่วน เจอเออเจออีกคนนึงอยู่ไอตัวเจกอะ
ผมว่าสตันตู้เปล่าประโยชน์ ถ้าไม่มีตี้มา
ผีอยู่ตายบ้านใหญ่ตอนรถแตกตอนรถแตกตอนที่มึงเกิดตอนที่มึงปั่นเมื่อกี้ตอนแรกตอนรถแตก
ก็จะมาหาผม
อ่าไม่รู้ดิ ไม่มาไม่มาไม่มาอยู่ยังอยู่อยู่อยู่คนเจ็บอยู่ไม่มายังอยู่ยังอยู่คนเจ็บเปิดตัวได้กระทืบไม้แล้วตอนนี้คนเจ็บกำลังวิ่งไปประตู คนเจ็บอยู่รถอ่ารถแตก รถแตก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 
ก็ถอนโทเทมปะ
อันติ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  เจอเจอตัวผู้หญิงเจอตัวผู้หญิง
โนวัน
เจอ มีโนวัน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 โอเคถอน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  ถอนได้ไหม
ไปถอนเสีย
ไม่มีใครถอนโนวันนะไม่มีใครถอนไม่มีใครถอน
เพื่อนถอนสิถอนถอน
อ๋อมีคนถอนอยู่โอเค
ไม่ไม่ถอนก็จบสิครับ เออ ก็แค่เนี้ย
มันถอนไม่ได้เว้ย
อ้าว บล็อกหลังเลยนี่ มันถอนได้ ไม่ยอมถอน มันลีลา โอ้ ชิบหายแล้วมึง แตก
ทัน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 อยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ แต่อีกคนนึงออกทันเปล่าวะ
ลีลา
ไม่ไม่มันถอนไม่ได้เว้ยผีมันมองมา มองจอเพื่อนอยู่ผีมันมอง
ไม่ทีแรกอะมันถอนเว้ยพี่ แล้วมันจะจุ่มก็กดออก
มันเหลือ มันไม่ได้ตอนแรกตอนแรกเองไม่ได้บังเพื่อนเองมาบังตอนตอนที่สองมองอยู่
ไม่เออ
ทัน
ไอ้ที่แรกอะไม่ได้
ทันไหมลุ้นลุ้นลุ้นกูออกมาดูจอเพื่อนลุ้นลุ้นผีอันติอันติทีนึง
แต่มัน แต่มันมารอบสอง
ไม่ทันแตก
โอ้ไม่ทัน ยอมมอบ ไม่ทันหรอก ถ้าเจอ Doctor อะ
ไม่นี่เชื่อใจเนี่ยเห็นว่าแทงหลังได้สองครั้งแทงไม่ได้นะทุกคนอยากจะแล้วแทงไม่ได้สองครั้งอะ ถ้าแทงก็สองครั้งนี่โคตรโกงอะ โอเคเดี๋ยวอีกสักอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน
อื้อฮือ อันนี้มัน เป็นเซตไอ้นี่เลยนี่หว่า เซตคุม